สวัสดีครับ พบกันกับช่องพี่ทองหมูป่าหมูดำสัตว์เศรษฐกิจยอดนิยมครับ วันนี้จะพามาชม อาการของหมูป่าใกล้จะคลอดครับ หมูป่าตัวนี้ก็ อายุประมาณ 8-9 เดือนครับ ก็ เป็นหมูป่าเลือดผสมครับ หมูสาวท้องแรก ผมก็ไม่เคยเห็นหรอกครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน เพราะเพิ่งเริ่มเลี้ยง ได้ไม่กี่เดือน แล้วเขาก็มีอาการคลอด ช่วงวันที่ 27 เมษายนครับ เห็นอาการเขากระวนกระวายแปลกๆ อาหารไม่กิน ก็เลย ลองเอาฟาง ลงคอกให้ 1 ถุงปุ๋ย ก็ตามคลิปนะครับ คาบฟาง หันซ้ายวนขวา จัดการรังของตัวเองอยู่ ผมมือใหม่ครับ ผมก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็ยืนถ่ายคลิป ไว้ดูครับ ก็นี่ก็ เวลาช่วงประมาณ 5 โมงเย็นของวันที่ 27 เมษายนครับ ก็สังเกตเห็นก็ เลย เอาฟางมา ให้ทำรัง ก็ทำจริงๆครับ ก็เห็น วนไปวนมา และดุนะครับ อย่าไปยุ่งกับเขานะครับ ผมมือใหม่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเวลาเขาทำรังจะคลอดลูกนี่เขาดุครับ ลองไปเขี่ยฟางเขาดู เขาขู่เอาครับ ขนาดช่วงท้อง ยังเล่นกันอยู่ ยังลูบเล่นกันอยู่เลยครับ ไม่คิดว่าจะดุตอนจะคลอดลูก ก็ตื่นเต้นครับ มือใหม่ไม่เคยเห็นหมูจะคลอดลูก ทำรัง ก็ ทำนานนะครับ ทำจนมืดจนค่ำ คลิปที่เห็นนี่ เขาไม่ได้หยุดทำรังเลยนะครับ เขาก็คาบวนไปวนมา แต่ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะคลอดคืนนี้หรอกครับ ไม่คิดว่าเขาจะคลอดในคืนวันที่ 27 ผมก็เลยไม่รอครับ ไม่ได้รอดูก็เข้าบ้านไปก่อน แต่ก็ยังกังวลครับ ยังกังวลว่าเขาจะคลอดหรือเปล่า เพราะไม่มีประสบการณ์ครับ ก็ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน แล้วก็คลอดไปเรื่อยเขาก็คาบไปเรื่อยครับก็คาบฟางไปเรื่อย ทำรังไปเรื่อย จนประมาณตี 5ครับของวันที่28ผมก็ตื่นมาดู ตื่นมาก็ เห็นลูกหมูแล้วครับเห็นลูกหมู5ตัวกำลังแย่งกันกินนม ตัวสุดท้ายนี่ เหมือนรกยังไม่แห้งเลยครับน่าจะเพิ่งคลอดประมาณตี 4กว่าๆเพราะตี 5ผมออกมาเขา ยัง รกเขายังไม่แห้งเลย อะไรครับสายสะดือครับสายสะดือยังไม่แห้งเลยไม่ใช่รกเขาออกช่วงเช้าครับ ก็ดีใจครับตื่นเต้นไม่เคยเห็นหมูออกลูก เนี่ยครับ ช่วงเช้าประมาณ6 โมงกว่าๆ7 โมง ออกมาดูอีกรอบหนึ่งก็รกออกแล้วครับก็คือได้5ตัว ได้ตัวผู้2ตัวตัวเมีย3ตัวแข็งแรงดีครับแย่งกันกินนม วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็แค่ อยาก เอาคลิปมาให้ทุกคนดูเผื่อ ใครอยากชมอยากเห็นครับมือใหม่ ก็ฝากติดตามช่องพี่ทองหมูป่าหมูดำสัตว์เศรษฐกิจยอดนิยมด้วยนะครับ